โย่สวัสดีทุกท่านขอต้อนรับสู่channel สไลด์หนอน วันนี้เราจะมาลองสร้างเสื้อเกราะ plugin ใหม่กัน เราไปลุยกันเลย ให้เราเข้าไปที่ plugin นะครับของ map นั้นๆ กดไปที่หัวข้อ item นะครับ กดบวกนะครับ กดเพิ่มเข้าไป ให้เรากดเข้าไปที่ กดบวกนะครับ กดสร้างอีกทีหนึ่งทำไมมันเยอะจังวะ กดสร้าง กดสร้าง item ใหม่นะครับ กดบวกอีกทีนึง มันจะมีรูปสวมใส่นะครับ เป็นรูปเกราะหมวกเขาควาย กดยืนยันนะครับ ต่อไปมันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เราตั้งชื่อ item ก่อน โอเค Iron Man ศูนย์หนึ่ง โอเค ผมตั้งชื่อแบบนี้นะครับ Iron Man H Mark Mark ห้าสิบ Iron Man H ห้าสิบ นะครับ ต่อไปนะครับ กดโมเดลรูปตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแค่รูปแสดง item เฉยๆ เราจะใส่รูปเป็นอะไรก็ได้ ผมจะใส่เป็นหัว Iron Man ก็ได้นะครับ กดยืนยัน ต่อไปนะครับ ให้เรากดประเภทอุปกรณ์นะครับ เป็น เป็นหมวกนะครับ หมวกกันน็อก ต่อไปนะครับ ให้เรากดแก้ไขแบบที่หนึ่งนะครับ กดตำแหน่งที่แขวนก่อนนะ อย่าลืมแก้ กดเป็น เอาไมค์อยู่ไกลจังวะ กดเป็นศีรษะนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับ ให้เรากดบวกเข้าไป เลือกแบบ ผมจะเลือกเป็นหมวก Iron Man หมวก Iron Man นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ให้เราทำการปรับแต่งหมุนมันก่อน เออ หมุนทันองศามันก่อนนะครับ ซึ่งหัว skin หลักผมลืมบอกไปนะ ว่าตัวละครเราใช้กับ skin ไม่ได้นะครับ โหมดเสื้อเกราะใช้กับ skin ไม่ได้นะ ไม่รู้ทำยังไง ใครทำได้ก็บอกกันบ้าง เราทำการหมุนก่อนหันซ้ายหันขวานะครับ ทำการขยายโมเดลก่อน ซึ่งหัวมันโตนะ ผมจะเป็นต้องขยายไปถึง หนึ่งจุดสอง ของขนาดของสเกล แว่นมันก็ยังโผล่ ผม ผมจะทำการเลื่อนมันมาด้านหน้านะครับ หัวมันโตมากก็แล้วแต่คนจะชอบสไตล์นี้นะครับ แต่ผมว่าหัวมันโตเกินไป ด้านหลังก็โอเคนะครับ ดูองศาว่าโอเคหรือยัง ปรับไป เก้าสิบ องศานะครับ แกนสีแกน Y ให้มันหันหน้า มันจะได้หน้าไม่เบี้ยว ต่อไปนะครับ ให้เรากดกากบาทออกได้เลยนะครับ ตำแหน่งที่สองที่สามนี้ไม่ต้องสนใจ เราจะได้หมวกมา ต่อไปนะครับ ลักษณะก็แล้วเราแล้วแต่เราจะตั้งค่านะครับ ค่าทนทาน อุปกรณ์ ป้องกันไฟ ป้องกันระยะใกล้ โอเค ประมาณนี้นะครับ กดบันทึกไปก่อน โอเค ต่อไปนะครับ ให้เรากดติ๊กถูกที่ item นะครับ ด้านหลัง แล้วก็กดเข้าสู่เกม หา item ก่อน item ผมมันเยอะนะ ทำไมมันไม่ซ่อนนะ ต่อไปให้เรากดติ๊กถูกด้านหลังนะนะครับ item ตรงนี้ กดเพิ่มเข้าไป อ่ากดเข้าสู่เกม เราจะมาลองใส่หมวกกันก่อน กดไปที่แก้ไขนะครับ หมวกก็จะอยู่ตรงนี้ Iron Man เอช ห้าสิบ เราจะมาลองเปลี่ยนเป็นแมปการเล่นครับ เมื่อผมใส่นะครับ ใส่หมวก โอเค หมวกก็จะโผล่มานะครับ ประมาณนี้ เมื่อเราหันซ้ายหันหันขวานะครับ หันซ้ายหันขวา โอเค Iron Man ก็จะหันหน้าตามนะครับ ปกติ มันก็เหมือนเป็นหัวเรานั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็จะดูสวยดี ด้านหลังก็หัวโต โอเค ประมาณนี้ คือตัวละครหัวมันโตนะ มันก็จะหัวโตแบบนี้ แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบหัวโตไหม ต่อไปนะครับ เราจะมาลองสร้างเสื้อกัน กลับไปแมปแก้ไขนะครับ กลับไปที่ปลั๊กอินเหมือนเดิมนะครับ กดไอเทมเหมือนเดิม กดสร้างก่อน กดเพิ่มเข้าไป สร้างเหมือนเดิมนะครับ อืม กดสร้าง กดสร้างไอเทมใหม่ กดบวกเข้าไป เลือกสวมใส่นะครับ เราจะเลือกเป็นเสื้อ ผมจะสร้างเสื้อก่อน เสื้อนะครับ Iron Man ห้าสิบ สูตร Armor โอเค Armor นะครับ เป็นเสื้อก่อน คลิกรูปแบบนะครับ ด้านหน้ามันก็จะเป็นแค่รูปร่างเฉยๆนะ ผมจะเลือกเป็นเสื้อตรงนี้แล้วกัน ต่อไปนะครับ คลิกแก้ไขตำแหน่งครับ กดรูปเฟือง กดตำแหน่งที่แขวนนะครับ เป็นหน้าอกนะครับ ต่อไปกดแบบ กดบวกเข้าไป กด แล้วก็เลือกโมเดลมานะครับ อยู่ที่แมปปัจจุบันหรือกำหนดคลังแบบจำลองก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเอาวางโมเดลไว้ไหน โอเค ได้โมเดลมาแล้วทำการปรับมันหน่อย ทำการขยายขนาด ผมต้องขยายขนาดนะครับ เพราะว่าโมเดลมัน ตัวมันใหญ่นะ โมเดลผมมันเล็ก เลื่อนตำแหน่งออกมาผมจะหมุนก่อน หมุนผิดทาง หน้ามาก่อน โอเค หาหน้าออกมา ดูตำแหน่ง ประมาณนี้ ได้ยัง ถ้าลำตัวมันสามารถยืดหดขยายได้นะครับ เอาแต่เราจะขยายสูงขยายกว้างขยายความหนาของตัวแค่ไหน ซึ่งลำตัวตัวมันอ้วนมาก มันทำไมมันต้องใส่ด้วย ไม่เข้าใจ ซึ่งมันทำให้สร้างยากมาก ต่อไปนะครับ เสื้อเกราะผมแนะนำให้ว่าให้สร้างแขนด้วยนะครับ ตำแหน่งที่สอง ผมจะสร้างแขนนะครับ ตำแหน่งที่แขวนผมจะแก้เป็นมือขวา คลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะใช้เกราะ ใช้เกราะเป็นแขนนะครับ ผมจะเลือกเกราะอันนี้แล้วกัน ตื้อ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 อืม แก้ไขก่อน หมุนมันก่อน ทำไมมันเบี้ยวอย่างนี้ แขนมันใหญ่เกิน ผมจะทำการลดขนาด โอเค ลดขนาดมันลงก่อน ทำไมแขนมันใหญ่จังเลย เราสามารถยืดหดได้นะครับ ถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็สามารถยืดได้ รู้สึกว่าแขนมันจะใหญ่ไป โอเค ทำไมโมเดลมันเบี้ยว ต่อไปนะครับ ตำแหน่งที่สาม ผมจะใส่แขนเหมือนเดิม เป็นมือ มือซ้าย มือซ้าย มือซ้ายนะครับ เออ นี่มือขวาไปแล้วใช่ไหม ไปเป็นมือซ้าย มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิม ก็ให้เราทำการปรับองศา เวนเอ้ย มองไม่เห็น โมเดลมันสีขาว พื้นหลังก็สีขาว มันน่าจะเปลี่ยนพื้นหลังได้นะ ดูก่อน ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ให้เราดูอีกข้างหนึ่งนะครับ สเกลมันจะได้เท่ากัน เพื่อความรวดเร็ว ผมมองยากมาก ไม่น่าเอาโมเดลอันนี้เลย น่าจะเอาสีแดงมา โอเคได้ยังอ่ะ ต่อไปนะครับให้เรากดกากบาทไป เออพอเวลามันทำท่าทางนะแขนก็จะโผล่มาโอ้ตลกว่ะ กดบันทึกแล้วกลับ กดติ๊กถูกหลังไอเทมนะครับ โอ้แต่ไปไอเทมมันเยอะอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยบัตรซบมันน่าจะซ่อนได้นะผมไม่ต้องการในพวกนี้กดเพิ่มเข้าไปครับกดเข้าสู่เกมลองสร้างเออลองใส่เสื้อก่อน อืมอืมเอาอยู่ไหนวะ กดผิดขอไปนะครับ โอเคเสื้อเสื้อแดงหมวกขาวเฮ้ยหมวกหมวกแดงเสื้อขาว เปลี่ยนเป็นแบบการเล่นลองใส่ดูก่อน ใส่หมวกนะครับ ใส่เสื้อโอเคก็ได้เสื้อประมาณนี้ ซึ่งทำท่าทางแขนก็โผล่ แขนมันโผล่มานะครับ <laughs> ซึ่งผมไม่แนะนำให้ทำแขนนะครับ พอทำท่าทางใช่ไหมโมเดลมันก็ต้องทำท่าทางแต่ว่าเออ ทำไมมันแขนมาโผล่มาอย่างนี้นะมันก็ยังแบบว่าไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ <laughs> ดูตัวเดี๋ยวตัวมันป้อมๆอ่ะเราจะเป็นจะต้องสร้างแบบนี้ต่อไปเราไปสร้างกางเกงกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา กางเกง plugin นะครับให้เราไปที่ plugin หัวข้อ item นะครับกดเพิ่มเข้าไป กดเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับกดบวกไปอีกทีนึงโอ้ยมันเลื่อนเยอะจังวะ กดสร้างกดสร้างใหม่กดบวกอีกทีกด สวมใส่กดยืนยันนะครับกดกางเกงเอ้ยไม่ใช่กดชื่อดิไม่ใช่กดกางเกงใส่ชื่อกางเกง แพรนโอเคเขียนยังไงวะ แพรน ตัวทีป่ะกางเกงป่ะ กางเกงไอรอนแมน ควอนตัมสูท มันเป็น quantum suit นี่หว่า ผมพิมพ์ห้าสิบทำไมกดโมเดลนะครับใส่รูป ขากางเกงโอเคใส่รูปขาตัวนี้แล้วกัน ขาข้างเดียวขาด้วนนะ ประเภทอุปกรณ์นะครับ เป็นรองเท้าเอิม ต่อไปแก้ไขตำแหน่ง โอเคตำแหน่งที่แขวนนะครับผมจะใส่ขาขวาก่อนแล้วกัน กดรูปแบบนะครับใส่ไอเทมลงไปเป็นไอเทมชิ้นขาขวา กดยืนยันกดขยายสเกลสักหน่อยหนึ่ง กดเลื่อนมันออกมาเลื่อนออกมาได้ ทำการปรับ ตุ๊บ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 ปั๊บ โอ้ฉากสีขาวไอเทมขาว มองไม่เห็น เลื่อนมาหน่อย เลื่อนลงมาเราก็สามารถขยายขนาดให้มันใหญ่ๆให้มันโอเคได้นะครับ ถ้าขามันโผล่เนาะ ขยายความหนาแล้ว โอ้ใหญ่ด้านข้างนี่ว่ะ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ โอเค ประมาณนี้ เอาแบบคร่าวๆ คงทำได้แค่นี้แหละ ต่อไปนะครับ ให้เราเพิ่มตำแหน่ง ตำแหน่งที่สอง เป็นขาซ้าย อย่าลืมตำแหน่งที่แขวนนะครับ เออ เท้า เท้าซ้ายนะครับ กดบวกแบบเข้าไป กดเลือกโมเดล กดยืนยันดูก่อน สเกลมันเท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ทำแบบนี้มันจะได้เร็วนะครับ จะได้เท่ากัน หมุน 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 เออ หมุน หมุนเท้า แม้รูปตรงนี้มันไม่ขยายให้เต็มหน้าจอนะ ซึ่งมองยากมาก นี่ ขยายมันออกมา ขยายเท้ามันตรงๆหน่อย ขาเป๋แล้ว ไอรอนแมนฉัน ซึ่งขามันก็ยังโผล่ ตูดโผล่นะครับ มีตูดโผล่มาหน่อยนึง ซึ่งไม่เป็นไรให้อภัยได้ โอเค ประมาณนี้ปะ ซึ่งมันมุมมองมันหมุนไม่ได้นะ มันแค่หมุนแค่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ น่าจะขึ้นลงได้นะ โอเค ประมาณนี้ กดกากบาทออกไป ก็ได้เท้ามาสุดเท่ กดบันทึกและกลับ ซ่อนเต็มตัวรุ่น ลักษณะการซ่อน เออ ลักษณะการซ่อมการป้องกันก็แล้วแต่เราจะตั้ง กดบันทึกไป กดเรียกติ๊กถูกหลังไอเทม กดเพิ่มเข้าไป เข้าสู่เกม เราจะมาลองใส่เสื้อผ้ากัน เอาไอเทมออกมาก่อน โอเค มีสามชิ้นนะครับ เปลี่ยนเป็นแมปการเล่นก่อน ใส่หัว ได้หัวมาแล้ว ใส่เสื้อนะครับ ก็ได้แขนมาด้วย ต่อไปใส่กางเกง ไหนรองเท้า เออ รองเท้ากับกางเกงมันคนละอันกันปะปะ อืม เออ ใส่ไอเทมสามชิ้นครับ ก็สามารถแปลงร่างได้ กางเกงมันไม่พอ มันเต็มแล้ว แค่นี้ก็เต็มแล้วนะ ก็แล้วแต่เราจะสร้างนะครับ ถ้าอยาก ใครอยากสร้างกางเกงก็ ทำแบบนี้ได้ กางเกง เออ แต่ผมดันสร้างเป็นเท้าซะงั้น เออ ตั้งเป็นกางเกงก็ได้นะ แล้วแต่เรา โอเค ดูตัวมันป้อมๆไหมล่ะ <laughs> ชุดเกราะไอรอนแมน บัดซบ ทำไมมันอ้วนมูทูอย่างเงี้ย โอเค คลิปนี้ก็สอนกันมานานแล้ว แต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งครับ วิธีที่สอง เราจะสามารถแปลงร่างเป็นโมเดลแบบด้านข้างแบบที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ได้แบบมันสวยมาก วิธีที่สองนี้จะค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าผมจะสอนให้ ซึ่งมันสวยกว่า แบบเกาะที่ให้มาแบบนี้มาก ซึ่งอันนี้มันเหมาะกับการสร้างเป็นหมวกหรือเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆมากกว่านะ แบบตกแต่งเป็นกระเป๋าเป้หรืออะไรก็ตาม ก็ตามนะครับ มันเหมาะกับแบบนี้มากกว่า ดูดิ <laughs> ผมต้องสร้างแขนนะแขนมันใหญ่ผมต้องปิดแขนนะ โอเค เจอกัน part หน้าฮ่าโย เทปะล่ะ